เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
สองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมท่าในวันนี้ที่ฉันภูมิใจนำเสนอมากค่ะคุณผู้ชมค่ะที่บ้านคุณมีถังน้ำใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะจะเป็นอุปกรณ์การออกกำลังกายของคุณแล้วท่านี้แบบ กระชับก้น ดีมากค่ะ ต้องทำงานบ้านอีกแล้วคุณผู้ชม แม่บ้านไม่มาต้องทำเองอ่ะ มันเหนื่อยอ่ะพูดเลยทำงานมาก็เหนื่อยต้องทำความสะอาดบ้านอีกอ่ะถูบ้านอ่ะ แต่คุณผู้ชมคะบอกไว้อย่างหนึ่งนะคะน้ำในถังนะคะ มีคุณอนันต์มากค่ะนอกจากจะถูบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อยหลายคนว่าโอเคเทรดน้ำต้นไม้เททิ้งอะไรกันไปบ้างอย่าเพิ่งทิ้งค่ะ ไม่ได้เอามาล้างหน้ามาอาบนะคะคุณเอามาออกกำลังกายได้ให้เซลลูไลท์แตกเปรี้ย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 ไปเลยค่ะ สิ่งที่จะทำนะคะถังน้ำและตัวเราเท่านั้น มาค่ะวิธีเขามีหูถูกไหมคะเราก็สอดขาของเราเข้าไป อย่างนี้ อย่างนี้ เห็นไหมคะพยายามให้มันอยู่ตรงบริเวณข้อเท้านะคะ แล้วหาที่เกาะหาที่เกาะไว้นะคะจับให้มั่นค่ะคุณคะจับให้มั่นค่ะแล้วทำยังไงต่อ ยกถังน้ำสิคะ โอ้โหคุณคะ สิ่งที่ได้ ขาหลัง ขาหลังเปรี้ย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 ยันนี่เลยค่ะคุณคะก้นสะโพก ที่มันห้อยย้อยตัวนี้นะคุณ มันจะตึงไปเลยละคุณคะเปรี้ยเลยค่ะขาหลังตรงนี้ ที่จับแล้วเป็นเซลลูไลท์นะโอ้โห คุณคะ รู้สึก มากๆทำสิบครั้ง เอ้ย เฮ้ย สอง สาม สี่ ยืดตัวตรงค่ะยืดตัวตรง เจอท่านี้เข้าไป ฉันบอกเลยเรียบตึง